กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเจาะลึกระบบระบบหนึ่งนะครับผมที่มีคนถามผมมาเยอะมากๆสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับก็คือระบบนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับตระกูลอุบุยาชิกินะครับผมโอ้ยมันชื่อมันเรียกยากจังวะก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มีชื่อว่าคากายะนะครับผมก็เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมที่จะช่วยเราได้ดีมากนะครับผมในแต่ละโหมดนะฮะซึ่งวันนี้จะมาเจาะลึกหลายๆอย่างเลยละกันนะครับผมอย่างแรกเลยละกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับผมที่เขาจะมีให้สวมใส่นะครับผมนี่เลยนะครับจะมีทั้งหมดหกแบบหกช่องด้วยกันนะครับผมตรงนี้เลยนะจ๊ะซึ่งตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับผมถ้าเซิร์ฟเปิดในเซิร์ฟ global เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเอาเข้ามาเลยหรือเปล่านะครับผมแต่เซิร์ฟจีนเนี่ยหลายเดือนพอสมควรครับถึงมันจะเอาเข้ามานะครับผมโอเคซึ่งถามว่าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผมหายังไงนะครับตรงนี้นะครับผมจะมีให้ประมูลนะครับผมซึ่งการประมูลนะครับก็จะเปิดประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมากดประมูลกันได้ซึ่งมันก็จะมีของพวกนี้นะครับผมให้ประมูลนะครับผมเออก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับว่าจะเอาชิ้นไหนนะครับเพราะว่าออฟหรือว่าผลงานมันก็จะคล้ายๆกันนะครับผมอย่างเช่นดาบนะครับผมก็จะได้พลังโจมตีไปหกร้อยหน่วยนะครับสำหรับป้ายชื่อตรงนี้นะครับผมก็จะได้พลังชีวิตนะครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วยนั่นเองนะครับผมและยังไม่หมดแค่นั้นครับถ้าเราใส่ครบสามเซตนะครับผมมันก็จะมีออฟพิเศษออกมาให้เราด้วยซึ่งผมบอกเลยว่าแนะนำเลยนะครับควรมีออฟสามชิ้นมากๆนะครับซึ่งมันจะแยกไปนะครับอย่างเช่นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับถ้าเราเก็บฝั่งซ้ายครบสามชิ้นเนี่ยเราจะได้รับนะครับผม เอช พี กับเลือดนะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยโคตรดีนะครับรวมถึงฝั่งขวานะครับผมเหมือนกันครับเก็บสามอย่างนะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดเลยพลังโจมตีแล้วก็ เอช พี นะครับผมเออดีมากๆเลยนะครับต้องเก็บสามช่องเท่านั้นนะฮะซึ่งจะเอาแบบว่าดาบฝั่งขวาแล้วก็ป้ายชื่อฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วค่อยมาเอารองเท้าฝั่งขวาได้ไหมไม่นับนะครับผมต้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถแยกฝั่งได้นะครับคือแต่ละออฟมันจะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับยิ่งถ้าเราอัพดาวนะครับผมมันก็จะเพิ่ม status หลักของเราได้ด้วยอย่างเช่นตรงนี้เพิ่มพลังโจมตีไปครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ผมเกินครึ่งด้วยซ้ำนะครับผมนี่เลยนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นครับจะมีเพิ่ม status ออฟรองให้ด้วยซึ่งนี่เลยครับผมถ้าเราอัพเป็นสองดาวนะครับผมสามชิ้นแล้วอย่างเช่นฝั่งขวาเนี่ยเราอัพเป็นสองดาวสามชิ้นเลยจะเพิ่มพลังโจมตีและ เอช พี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหตบมือครับเพิ่มเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับตรงนี้ผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆแต่ก็น่าเสียเพชรเยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับโอเคอย่างต่อไปนะครับผมเรามาดูตรงนี้กันบ้างผมกระดานเวลสามร้อยตอนนี้นะครับซึ่งการอัพเวลเนี่ยก็ใช้คัมภีร์นะครับซึ่งคัมภีร์ก็มีหาทั่วไปอยู่แล้วทุกคนเนาะตามด่านตามนู่นตามนี่เนี่ยผมมีให้อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้อง fix เนาะซึ่งการอัพเลเวลนะครับผมก็อัพปกติเลยนะครับผมอัพหนึ่งเลเวลก็ได้พลังมาแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็น status หลักนะครับผมเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มทั้งเลือดนั่นเองนะครับผมก็เล็กๆน้อยๆตรงนี้แหละและรวมถึงนะครับถ้าเลเวลตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับเลเวลด้านล่างของ skill ที่ใช้งานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอ่ะฮะเลยผมบอกผู้เล่นมือใหม่ทุกคนนะครับว่าไม่ต้องไปใส่ใจด้านล่างมากนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยเลือกอันไหนมาก่อนก็ได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่ายังไงนะครับ เกมก็ต้องแจกให้ปลดล็อกครบ ห้า ชิ้นอยู่แล้วนะครับ และรวมถึงนะครับการอัพเลเวลไอ้พวกนี้ถึงเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกเนี่ย มันก็จะพร้อมกันเลยนะครับ อย่างเช่นไอ้อุกกาบาตเนี้ย มันก็จะขึ้นเป็นเลเวลห้านะครับ ตอนที่เราอัพนะครับผมสำหรับเลเวลตรงนี้เป็นเลเวลสามร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกชิ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนนะครับ แต่การเลือกใช้งานนะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับผม แต่ผมจะมาบอกจุดเด่นทั้ง ห้า ชิ้นนี้ละกันนะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้างละกันนะครับผม เริ่มชิ้นแรกเลยละกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับก็จะมีโอกาสปล่อยสถานะพิษให้กับเป้าหมายได้นะครับตรงนี้สอง turn ด้วยกัน ต่อไปชิ้นที่สองนะครับผมก็จะเป็นการที่มีโอกาสนะครับผมที่จะสามารถลดพลังโจมตีเป้าหมายลงได้ครับผมอันนี้นะฮะต่อไปครับชิ้นที่สามนะครับ จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนของเราเนี่ยผมสองตัวละครที่เลือดน้อยที่สุด ต่อไปครับชิ้นที่สี่ครับจะเป็นการที่มีโอกาสนะครับผมทำให้เป้าหมายตีแชร์แชร์หลบอะไรประมาณนั้นหรือว่าตีมิดนั่นแหละนะครับผมสองรอบด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะฮะและอย่างสุดท้ายในอุกกาบาตนะครับทำอะไรได้ก็จะมีโอกาส stun เป้าหมายได้นั่นเองนะครับผมอันนี้นะฮะอันนี้จะเป็นจุดเด่น ห้า ชิ้นนะครับผมซึ่งสำหรับไอ้ห้าตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมต้องขอพูดเลยละกันสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะฮะเอาพิษก่อนก็ได้ครับเล่นแรกๆเนี่ยผมไม่ต้องใช้อะไรมากมายผมก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคที่สุดนะครับพิษในช่วงแรกนะครับและรวมถึงนะครับผมก็เริ่มมาเปลี่ยนมาการใช้ฮิวบ้างนะครับผมบางด่านนะครับซึ่งไอ้ตรงห้าตัวเนี้ยมันก็เล่นได้หมดเลยละกันนะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะจัดสรรนะครับผมว่าจะไปใช้โหมดไหนด้านไหนนะครับผมหรือว่าเล่นกับอะไรนะครับผมมันก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างจุดเด่นมันก็จะมีของมันอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนจะไป adapt ใส่อะไรนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนาะส่วนตัวนะครับผมก็ใช้ตรงนี้นะครับผมไปเล่นพวกแบบบอสเยอะๆนะครับผมแบบโหมดหนึ่งหนึ่งนะครับไอ้ตรงนี้ผมก็จะเอาไปเล่นพวก arena นะครับผมส่วนใหญ่นะครับผมพวก stun เนี้ยมันพลิกเกมได้นั่นเองนะฮะและไอ้ตรงนี้นี่ผมลดพลังโจมตีผมก็จะไปตีบอสที่เก็บคะแนนเยอะๆนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแนวนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ไป adapt ได้นะครับผมว่าจะชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยละกันเนาะต่อไปครับผมเรากดเข้ามาอีกโหมดหนึ่งครับผมนี่เลยอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันตรงนี้ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับตรงแรกเลยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ใบคัมภีร์เนี่ยหายากมากๆโอเคตอนนี้ผมอัพถึงเลเวลสี่สิบหกเองอ่ะยานนัดโคตรๆนะทุกคนนะซึ่งการอัพแต่ละเลเวลนะครับผมตรงนี้ก็จะแยกออกไปอีกทีนึงนะครับซึ่งไอ้สี่ช่องนี้นะครับผมด้านซ้ายมือนะครับมันก็จะปลดล็อกนะครับตามเลเวลฝั่งขวาของเรานะครับตรงนี้เลยนะครับซึ่งเลเวลมันจะแยกกันนะมันจะไม่ได้รวมกันนะครับผมสำหรับฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะฮะโอเคนะซึ่งไอ้ตรงนี้จะปลดล็อกตอนเลเวลหกสิบครับและอันสุดท้ายปลดล็อกตอนเลเวลแปดสิบครับประมาณนี้ละกันนะครับผมอันนี้ก็อัพไปเรื่อยๆครับผมเพื่อทำการที่เพิ่มพลังให้กับทีมของเราซึ่งแต่ละอันทำอะไรได้ครับผมอย่างแรกเลยละกันนะครับภูเขาน้ำแข็งที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือการที่เพิ่ม speed ให้กับเพื่อนเรานั่นเองนะครับห้าหน่วยต่อไปครับผมภูเขาธรรมดาเนี่ยผมก็จะเป็นการที่เพิ่มพลังชีวิตให้กับเพื่อนๆนะครับอย่างที่สามนะครับที่จะปลดล็อกตอนเลเวลหกสิบนะครับก็จะเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนๆของเราได้ทั้งทีมนั่นเองนะครับอย่างสุดท้ายนะครับผมที่มันน่าขนลุกตรงนี้นะครับก็คือเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับให้กับทีมของเรานะครับรวมถึงพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้นี่คือดีที่สุดเลยนะครับผมถ้าใครอัพมาถึงตรงนี้ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆแล้วก็มีผลต่อเกมมากๆนะครับเพราะว่าได้ทั้งโบนัสโจมตีแล้วก็อัตราการหลบหลีกได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่า ควรรู้ไว้อย่างยิ่งเลยละกันนะครับผมเพราะว่าจุดเด่นแต่ละอย่างเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับการมาให้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆละกันสำหรับฟังก์ชันตรงนี้นะครับผมต้องแยก อี พี เลยนะครับเพราะไม่งั้นนะครับเดี๋ยวมันจะงงเกินไปแล้วมันจะยาวเกินไปเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปครับไอ้ห้าชิ้นนี้นะครับเพื่อนๆเลือกอันไหนมาก่อนก็ได้ครับผมต้นเกมนะครับไม่ต้องไป fix มากมายครับเพราะว่ายังไงนะครับผมค่าพลังโจมตีมันก็ใช้เหมือนเหมือนกันนะครับแต่ออฟจุดเด่นต่างๆเนี่ยมันก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้แบบไหนละกันซึ่งตัวผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับอันนี้พิษครับอันนี้ลดพลังโจมตีครับอันนี้ฮิวเลือดให้กับเพื่อนครับอันนี้แตะตีวืดให้กับเป้าหมายครับอันนี้ stun เป้าหมายครับประมาณนี้ละกันห้าชิ้นนี้ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเยอะมากเลยละกันนะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอนี้มีเท่านี้แหละบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.